สวัสดีจ้า FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาจ้ากินข้าวกับแม่ติ๋วจ้า ส้มตำใส่มะกอก แล้วก็ พะโล้คอเป็ดจ้า ไข่ลูกตัว น้ำจิ้มซีฟู้ด ผักก็คือนี่ค่ะเป็นกะละมังเด้อแต่ว่ายายติ๋วเอายกมาให้มันคือผักกาดหอมหรือผักสลัดเนาะค่ะเนาะ มาเด้อมาเด้อ ไปธุระมาจ้ะพี่น้องจ้า ออกไป ส่งของมา หมดล็อตสุดท้ายแล้วจ้ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ทางไกล งดส่งนะคะ มากินข้าวนำแม่ติ๋วจ้ะ จะไม่เห็นจานข้าวดอกโต๊ะมันหน่อยเนาะ นี่จ้ะ จ้ะ นี่เห็นหน่อยๆ ข้าวสวยร้อนๆจากขนม2 เม็ดยายกินแล้วเด้อขนมรสความสวย ข้าวเช้าจ้ะ มีทั้งหมูทั้งเป็ดเด้อพะโล้ ได้ให้พะโล้หมู น้องเผา ยายติ๋วมากินพะโล้หัวเป็ด เมื่อคืนนี่ไปกินข้าวนอกบ้าน ก็เรื่อยๆไปกินข้าวแล้วก็เรื่อยๆไปซื้อทุเรียน ตลาดนัดรถไฟ แล้วได้ข้อเป็ดมาจ้ะ ซื้อมาไว้หาข้อ100ยายติ๋วก็จะกิน ใส่ตู้ฟรีซไว้จ้ะมาอุ่นกินเทื่อละ2ข้อ งามงามผักงามจ้ะ ผักยามหนาว แซ่บ กินทั้งมือทั้งช้อน หัวเป็ด ลูกมันสิซื้อเป็นโตให้ ยายบ่เอายายมักกินจั่งซี้แคะกิน เพราะลูกก็บ่กินนำ มันได้พอน้องพาว โตใหญ่ แซ่บแซ่บแซ่บ คอมีแต่เนื้อ ในบักกอกจ้ะพี่น้อง หอม ไข่ตัว โอ้ย ไข่ตัวงามงามจ้ะพี่น้อง เหมือนไข่เซโอ้ยจะเป็นทั้งไข่ตัวน้อย ไปหาเป็นไข่เขา นี่ค่ะเป็นไข่ตัวเล็ก จะเป็นทั้งเป็นไข่เขา นี่จ้ะมองว่านดำๆนี่เป็นโตมันจ้ะ บ้านเขาก็จะเอิ้นไข่ไส้ง่อนเนาะจะเป็นนี่ไข่โตอยู่จะเป็นไข่ไส้งอนไข่ตัวน้อย ย่างละ เดี๋ยวตุขอจบคลิปกันขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกแรงทุกกำลังใจนะคะบ๊ายบาย